ต่อไปจะพาเดินข้ามสะพานสระแก้วนะครับ อันนี้มีเลี้ยงปลา เลี้ยงปลา20 บาท
แต่น้ำต้นน้ำได้นะคะ ถ้าน้องอยากให้เงาก็สไตล์สไลด์
ยังไงซักก็เลี้ยงปลาหน่อย บ้าถุงหนึ่งครับ
ค่ะหยิบได้เลย
แกะให้เลยได้ไหมผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวไปโยนตุ๊บเดียวเลย20 บาทรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
ขายดีไหมครับ
พอได้ค่ะ
พอได้นะครับ แต่ยังได้ไม่พอ
ค่ะแต่ยังได้ไม่พอ
พอได้ ได้ไม่พอ
ได้ไม่พอค่ะ
ครับ อันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเยอะเดี๋ยวต้องไปธุระต่อนี่ครับหนึ่งถุง เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน นี่มาแล้วอาหารปลาหนึ่งถุงเดี๋ยวแอบไปกินเองก่อน <laughs> ไม่ใช่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อาหารปลาเนี่ย ดูวิธีการให้อาหารปลานะครับที่แบบไม่มีเวลานะครับ ง่ายสุดก็คือ ลงไปเลยทีเดียว ที่นี่จะปลาตะเพียนเยอะ ด้วยบุญที่ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเวลาทำบุญให้ชีวิต ให้กำลัง ให้อาหาร ไม่อดไม่อยากไปทุกภพทุกชาติสำหรับศาสนาพุทธที่ผมเคยบวชเรียนคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ป้าครับ
ค่ะ
ให้อนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะครับ
ค่ะ
สาธุครับสาธุไปก่อนนะครับ
ได้กันเยอะๆ
ครับ
โอเคครับ
บรรยากาศ บนสะพาน
รวมค่าโรงแรมมันแล้ว
โน่นระวังตกน้ำ
เดินเลย แม่เหรอแม่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะหัวหน้า
เฮ้ยจูน
โทษนะครับโทษนะครับ พอเดินข้ามสะพานมาปุ๊บก็จะมาเจอถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปออกทางนู้นนะครับ ตอนนี้ผมจะนี่ก็มีบัณฑิตมาถ่ายรูปกันผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย พอเดินเลี้ยวซ้ายมาก็จะด้านขวาก็จะเป็นอนุสาวรีย์ ของท่านศิลป์พีระศรีนะครับ นะครับอนุสาวรีย์ท่านศิลป์พีระศรี เป็นอนุสาวรีย์ที่เพิ่ง สร้างขึ้นมาแล้วมา ประดิษฐานตรงนี้ไม่นานมากนะครับ นี่ก็คนเริ่มทยอยกลับไปบ้างแล้วเหลือบางส่วนที่มาถ่ายรูป เก็บภาพประวัติศาสตร์ที่ระลึกแห่งการศึกษา ถ้าเดินตรงไปไปเจอตึกอธิการผมเลี้ยวซ้ายทางนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น อาคารแสดงของ น่าจะพวกคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ นี่ผมเดินมาทางนี้ เป็นทางที่ ขนานกับ สระแก้ว โดยมากที่ขาดไม่ได้ก็คือใครเรียนคณะไหนก็จะ ไปที่ตึกของคณะตนเองไปหา ครูบาอาจารย์ถ่ายรูป เป็นที่ระลึก ก่อนจาก ที่เรียนสถาบันเดิม ครับ
โอ้ยกำลังจะออก ถูกต้องนะคะ
ตรงนู้นก็สะพานสระแก้วนะครับที่ผมเดินผ่านมา นี่พระอาทิตย์กำลังตกแล้วสวยงาม นี่ซุ้มอาหาร ถ้าตรงไปตามทางเรื่อยๆก็จะไปเจอสะพานเกาะนกที่เริ่มจุดแรกนะครับทางนู้นนะครับทางนู้นตอนนี้ผมจะตัดเข้ามาใน เต็นท์ที่ เขามาเช่าขายอาหารให้บัณฑิตนักศึกษา คนมาร่วมงานต่างๆ
ถ้าขายเท้า ยัง
ร้านค้ามาก